ดังๆหน่อย ให้สมกับที่มาสมุทรปราการนะครับ ปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นคนปากน้ำเลี้ยงพี่น้องทั่วประเทศ คนทั่วประเทศเข้ามาอาศัยจังหวัดสมุทรปราการนั้นเป็นที่ประกอบอาชีพโดยเฉพาะพี่น้องแรงงาน อันนี้ต้องปรบมือให้กับตัวเองด้วยเราเลี้ยงคนทั่วประเทศครับ รายได้ในการเสียภาษีเป็นอันดับสองของประเทศไทยปรบมืออีกครั้งหนึ่ง และที่สำคัญที่สุดนะครับปรบมือที่ดูวันอภิปรายไม่ไว้วางใจผมประธานวิปวิทยาครับ ปรบมือให้ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง ปรบมือให้เม่งขวัญ และผมจะเล่าให้ฟังครับ พี่น้องครับ วันอภิปรายไม่ไว้วางใจสสพรรคเพื่อไทยได้ทำหน้าที่ ในสภาผู้แทนราษฎรในฐานะ ฝ่ายค้านตอนนี้ไม่เป็นแล้วต่อไปจะเป็นรัฐบาลใช่ไหม เออเล่าเรื่องเก่าให้ฟังก่อน ตอนที่ทำหน้าที่ฝ่ายค้าน การอภิปรายไม่ไว้วางใจพ่อแม่พี่น้องดูใจจดใจจ่อทั่วประเทศ เราพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าพรรคร่วมรัฐบาล ที่มีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น มีความไม่ชอบมาพากลอย่างไร อันดับแรก รัฐมนตรีที่ทำให้ท่านนั้นต้องเข้าแถวซื้อน้ำมันปาล์มนั้นคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้การกดลงมติไว้วางใจจากพรรคพวกของเขาเองด้วยคะแนนเป็นที่หนึ่งเอาโหนาย อันดับที่สองคนที่ทำให้พ่อแม่พี่น้องนั้นป่านนี้แล้วยังมีบัตรเหลืองเลยยังไม่มีบัตรจริงนาทีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยโหนาย ไอ้แค่พรรคเพื่อไทยคิดนโยบายนะครับบัตรเครดิตเกษตรกรนั้น เขาคิดเสร็จมีบัตรเรียบร้อยแล้ว อันนี้ปรบมือให้เขาหน่อย และท่านรู้ไหมนะครับว่าผลการกดมติพรรคร่วมรัฐบาล ผลปรากฏว่านายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีได้ที่สามครับเอาโห และที่สำคัญที่สุดก็คือพี่น้องทั่วประเทศผลสำรวจโพลทุกสื่อ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์ทุกช่องสำรวจพี่น้องประชาชนทั่วประเทศมีความเห็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ไว้วางใจรัฐบาลอันนี้ตบมือได้ของจริง และท่านจะเลือกเขาเหรอ ไม่เอาใช่ไหม ว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะไม่ไว้วางใจและท่านจะเลือกเขาทำไมอันนี้เบอร์หนึ่งยิ่งลักษณ์แน่นอน เลือกพรรคใครยิ่งลักษณ์ เลือกคนไทยยิ่งลักษณ์ เลือกทั้งคนทั้งพรรคเบอร์ และไอ้ที่ทั้งเจ็ดคนเนี่ยเบอร์อะไร เออจบแล้วไม่ต้องพูดแล้วกลับบ้านได้ นี่มันชื่นใจอย่างเงี้ยนะวรชัยหรือเจ้าเงาะของผมมันถึงพูดเป็นชั่วโมง ล้นเสน่ห์พวกเรา สำนักโพไหนๆก็แล้วแต่นะพี่น้องครับ จะเป็นเอแบคโพ สวนสุนันท์โพสวนดุสิตโพหรือสันติบาลโพนะครับมันสู้โพของพ่อแม่พี่น้องไม่ได้ท่านทองไปคาอย่างเดียว สำนักประชาชนยิ่งใหญ่ที่สุดวันที่สามกรกฎาคมปรบมือ และก็ขอบคุณคนที่ใช้สิทธิ์แล้ว นะฮะ ออกมากระซิบผมหลายคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณเวลานี้นะครับที่นอนเฝ้าหีบ กลัวหีบมันจะยกหีบหนี อ่ะผมพูดผิดเหรอ ฮะ กลัวเขาจะยกหีบหนี อ่าผู้หญิงชอบ ท่านจำผมมาอย่างนึงนะครับว่าพี่น้องครับ ที่ผ่านมาในอดีตนั้นผมเองเป็นสมาชิกพรรคไทยรักไทย ตั้งแต่ตลอดพระท่านดอกเตอรทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี พี่น้องฟังนะครับ ห้าสิบหกสถาบันการเงินเจ๊งเลยในละนาด ประเทศไทยเป็นหนี้ ไอ เอ็ม เอฟ มีผู้จัดการแบงค์ หลายคนมีพนักงานไฟแนนซ์หลายคนออกมาแย่งอาชีพพี่น้องในตลาดของผม ปิ้งลูกชิ้นขายมั่ง เปิดท้ายขายของมั่งท่านฟังดูให้ดีนะครับ ห้าสิบหกสถาบันการเงินเจ๊ง เราเป็นหนี้ ไอ เอ็ม เอฟ อยู่หลายแสนล้านบาทตอนนั้น แต่ที่สำคัญที่สุดมีคนที่ชื่อพลตำรวจโททักด็อกเตอร์ทักษิณชินวัตรเข้ามาทำพรรคการเมืองในนามของพรรคไทยรักไทย แล้วก็ได้ระดมนักคิดนักวิชาการผู้มีความรู้ความสามารถเข้ามาเสนอตัวในนามของพรรคไทยรักไทย ผมและสมาชิกอีกสามร้อยกว่าชีวิตตอนนั้นก็เข้ามาในนามของพรรคไทยรักไทย พี่น้องครับ ตอนนั้นนั่นถามว่าถ้าคนไทยทั่วประเทศไม่แข็งแรง จะสู้จะแก้ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจต้องอาศัยพี่น้องทั่วประเทศครับ ถึงจะทำการขับเคลื่อนใช้หนี้ ไอ เอ็ม เอฟ เขาได้ แต่สิ่งสำคัญที่สุดพ่อแม่พี่น้องรู้ไหม ผัวกับเมียทำงานผัวเงินเดือน เก้าพัน เมียเงินเดือน แปดพัน สองคนละหมื่นเจ็ด พ่อป่วย พ่อตาป่วยแม่ยายป่วยเมียป่วยหมดค่าหมอไป แปดพัน เหลือเงินเก้าพันครับ ลูกก็ต้องไปโรงเรียน คุณทักษิณก็คิดว่าถ้าเป็นอย่างนี้ไปไม่รอดแน่ประเทศไทย ใช้หนี้เขาไม่หมด จึงได้คิดนโยบายสำคัญสำคัญให้กับพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะเรื่องลดรายจ่ายเพิ่มรายได้และขยายโอกาส ท่านตามผมให้ดีนะครับ ลดรายจ่ายถ้าพ่อแม่พี่น้องเราไปมีสุขภาพพลานามัยไม่แข็งแรงจะต้องทำงานหนักเพื่อจะใช้หนี้เขาทำยังไงให้คนไทยทั่วประเทศมีกำลังแข็งแรง ก็คือว่าถ้าก็ต้อง ล้มป่วยลงค่าหมอก็เอาไปกินหมดและเศรษฐกิจมันยังไงบัตรทองสามสิบบาทมันจึงเกิดขึ้นใช่ไหม ไหนใครมีบัตรทองสามสิบบาทยกมือ โอ้มีทุกคนเลยเนี่ยไม่มีใครรับราชการเลยเหรอ นั่นเป็นแนวคิด ที่จะลดรายจ่ายหลังจากนั้นท่านไปหาหมอเป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นโรคหัวใจ สามสิบบาทบัตรทองเขารับผิดชอบ ท่านก็จะมีเงินเหลือใช่ไหมเมื่อกี้ผมบอกแล้วหมื่นเจ็ดใช่ไหมเสียค่าสามสิบบาทเองไปหาหมอท่านมีเงินเหลือหมื่นกว่าบาทก็มีปัญญาจับจ่ายใช้สอยดูแลครอบครัวครับ เอ้าเสร็จแล้วผัวเห็น เมีย ทำงานผัวอยู่บ้านเมียเห็นผัวไปทำงานเมียอยู่บ้านก็อยากจะทำอะไรเล็กๆน้อยๆที่เราเรียกว่าเป็นงานโอท็อปหรือสินค้าโอท็อป ก็เลยบอกว่าเอ๊ะถ้าอย่างนี้มีเงินไว้ที่กองทุนหมู่บ้านมีคณะกรรมการบริหารให้พ่อแม่พี่น้องไม่ต้องไปเสียดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบร้อยละสิบร้อยละห้าดีไหม ก็เลยมีกองทุนหมู่บ้านพวกเราเลยทำกิจกรรมโอท็อปกันมีการค้าขายกันหลายแสนล้านบาทตอนนั้นใช่ไหม และหลังจากนั้นก็มีเงินได้เราไม่ขาดทุนการค้า เรามีการค้าขายหลายแสนล้านผลสุดท้ายเราชักธงขึ้นเสาใช้หนี้ ไอ เอ็ม เอฟ หมดใช่ไหม นั่นคือใครคนชื่อทักษิณ ไม่ได้ยินเลยใครนะ ให้ถึงดูไบได้ไหม ขอบคุณถึงแล้ว นี่คือแนวคิดที่เขาคิดอย่างเป็นรูปธรรมไม่ใช่โยโย่มาแจกเงินสองพันให้คนมีเงินเดือนต่ำกว่าหมื่นห้าโหเลย คิดได้ยังไง ไม่ได้อิจฉาพ่อแม่พี่น้องรับราชการนะครับ ที่มีเงินเดือนต่ำกว่าหมื่นห้าแต่คนที่มีเงินเดือนต่ำกว่าหมื่นห้าเขาบอกว่าโถเอ้ยทำไมไม่ไปให้คนจน จริงไหม เอาเราผมพูดถูกตบมืออีกครั้งหนึ่ง ซ้อมใหญ่ไว้ก่อนเดี๋ยวพอคุณปู่ยิ่งลักษณ์มาจะได้ตบมืออย่างเงี้ยครับตบอีกครั้งหนึ่ง พอเราคิดเป็นระบบอะ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรี พี่น้องครับ ไข่เนี่ยเขามีไว้เปรียบเทียบนะ ภาษาอังกฤษเขาเรียก indicator เป็นตัวชี้วัดผู้นำ ปรากฏว่าสมัยก่อนเนี่ยไข่พลเอกชาติชายชุนวัน ต้องขอประทานโทษท่านล่วงลับไปแล้ว เขาก็บริหารงานดีครับมีการทำสนามรบให้เป็นสนามการค้ามีการเจรจาธุรกิจที่ดินขายได้มีนายหน้าอะไร คนก็ไม่ค่อยคิดว่าไข่แพงเพราะมีตังค์ซื้อใช่ไหม ต่อไปนั้นไข่คุณจิ๋วพ่อใหญ่จิ๋วของเราพลเอกชวลิตตอนนั้นก็ทอนกระแทกน้ำมันก็แพงอะไรก็แพง ไข่ก็แพงด้วยคุณจิ๋วเลยถูกเปรียบเทียบว่าโอ้โหนายกชวลิตไม่ไหวเลยไข่แพง พอต่อมาไข่คุณบรรหารแห่งเมืองสุพรรณตัวเตี้ยๆก็บริหารกระทุ่นกระแท่นกระท่อนกระแท่นยุบสภาเพราะว่า เป็นคนต่างด้าวหรือไงไม่รู้พรรคประชาธิปัตย์อภิปรายตอนนั้นผมยังไม่เป็นนักการเมืองไข่มันก็เลยแพง แต่มายุคของท่าน คุณทักษิณชินวัตร เป็นนายกรัฐมนตรี มีกิจการมีสินค้าโอท็อปมีกองทุนหมู่บ้านมีการค้าขายต่างประเทศเจริญรุ่งเรืองเราใช้หนี้ ไอ เอ็ม เอฟ หมดเราก็ลืมไปเลยว่าไข่เป็นยังไงเพราะเรามีตังค์ซื้อ แต่ที่แน่ๆนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ มีเล่ห์เหลี่ยมครับ มันกลัวพ่อแม่พี่น้องว่าไข่ใบละห้าบาทแพงจับมันชั่งกิโลเลยอย่างนี้โหเลย กลัวพวกเราเอามาเป็นตัวชี้วัดว่าไข่มันแพง คิดยังไงพ่อแม่พี่น้องครับ ยังไม่บอกนะ <coughs> มีคนพูดหลายคน ที่สองวันตัดสินใจอีกอย่างนึงกลับมาทีตัดสินใจอีกอย่างพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวนี้เขาตีหน้าเศร้าเล่าความหลังโดยเฉพาะเรื่องพี่น้องเสื้อแดง เริ่มแล้ว เขาบอกเขานอนร้องไห้ทั้งคืนโอ้ยไม่ได้ ผมเห็นหน้าละเลื่อนเลยบอกนอนร้องไห้ทั้งคืน ตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจยังหน้าเลื่อนเลยแล้วบอกนอนร้องไห้ทั้งคืน แหมมันอะไรนะ เออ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 รู้รู้อะไรอะไรอะไรก็ไม่รู้ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับขอพ่อแม่พี่น้องนะครับสามอย่าง สำคัญมาก เรื่องที่หนึ่งเขาบอกว่าถ้าเลือกเพื่อไทยแล้วเนี่ยจะยกเลิกเบี้ยอสมเนี่ยไม่จริงนะครับเพราะมันเป็นกฎหมายแล้ว อนุสราอนุสเรือที่เป็นเนี่ยสสประเสริฐเป็นสสนี่รู้ทำกฎหมายแบบกันมันเป็นกฎหมายต้องจ่ายครับเบี้ยผู้สูงอายุอย่าไปเชื่อมันเรารู้ทันโหใด เบี้ยผู้สูงอายุ เขาบอกว่าถ้าเลือกเพื่อไทยนั้นจะยกเลิกเบี้ยผู้สูงอายุ เอ้าหกสิบให้เท่าไหร่พรรคเพื่อไทย เจ็ดสิบให้เท่าไหร่ แปดสิบให้เท่าไหร่ เก้าสิบให้เท่าไหร่ นั่นแหละเดี๋ยวมันบอกเรายกเลิกได้ของเราดีกว่าใช่ไหมปรบมือ เพราะนั้นอย่าไปเชื่อนะก็บอกว่าถ้าเลือกเพื่อไทยแล้วจะยกเลิกเบี้ยผู้สูงอายุ ป้านะยายตาจำไว้เลย อย่าไปเชื่อ อีกเรื่องหนึ่งก็เหมือนกัน มีข่าวว่าท่านเลือกผมน่ะพรรคให้เขา เลือกผมเนี่ยนะ ช่วยผมเถอะนะเดี๋ยวผมอาจจะไปรวมกับเพื่อไทย พอเห็นใจทำตังตกหน้าบ้านอีกโอ้ตอนนี้ตกกันเต็มไปหมดเลย นะเลือกผมเถอะพรรคให้เขา พ่อแม่พี่น้องอย่าเชื่อเด็ดขาดนะสองปีแปดเดือนเราเจ็บช้ำมาแค่ไหนเพราะฉะนั้นเพื่อไทยอย่างเดียวเบอร์ เลือกพรรค ยิ่งลักษณ์ เลือกทั้งเจ็ดคนเบอร์อะไร ยกทั้งจังหวัดได้ไหม โอ้กลับบ้านได้คนอื่นมาพูดต่อขอบคุณมากครับ
ขอเสียง